สวัสดีเด็กๆวันนี้
สวัสดี
โอ้ น่ารักมาก วันนี้ใครอยากกินไอติมบ้าง
โน
โอเค มา เราจะมาทำไอติมกันนะคะ
จริง
นี่อุปกรณ์เรามีพร้อมแล้ว มีแม่พิมพ์
ไม่อันนี้ของพี่มิว
อืม แล้วก็นี่เลย มีโอวัลติน มีช็อกโกแลตแล้วก็มีนม
เออ
แล้วก็มีน้ำโค้กด้วย
อันนี้เมื่อกี้หนูหายไปเพราะว่าหนูไปเก็บแมสบมบูม
หรอ อ่ะ เด็กๆอย่าพึ่งอย่าใจเย็นนะคะ เอาทีละคน เอาทีละคน เอาทีละคนลูก
อันนี้ของบูมบูม
เอาทีละคน
บูมไม่มี
เราจะมา
ให้หนูก่อนได้ไหมอ่ะ
อ่าได้ได้เอาทีละคนอ่ะ น้องเมย์เลือกเอาเลยลูก
ให้หนูก่อนได้ไหม
หนูจะเอาอะไรลูก
ให้น้อง
เอาน้ำเฟิร์ส
ให้หนู
หนูจะเอาน้ำโค้กไปหรอ อ่ะ
จะเอานมนม
อ่ะหยิบไปลูกหยิบไป หยิบไปเลยนะ ของใครของใคร อ่ะหยิบไว้แล้วนะ อ่ะ อ่ะช่วยกันตักเลยจ้ะ เราตักเลย เราจะมาทำแม่พิมพ์ ใจเย็นนะคะ พี่มีใจเย็นเดี๋ยวมันจะหกนะ
มีหลักให้ มีหลักให้อยู่
อ่ะเดี๋ยวให้แม่ตัดให้ลูก
แล้วต้องทิมไปแล้วก็แล้วก็เอาเทใส่
เอาเหรอ
อย่าอย่าให้หกนะ
อ่ะอย่าให้หกนะ ค่อยๆนะคะ
เอาหลักออกก่อน
อ่า
อย่ามาฝากฉันทำไม
มินเอาหลอดเอาหลอดก่อน
ให้หน่อย
หนู หนูใช้ปากเลยเหรอคะพี่เมย์ พี่มีน
เดี๋ยวรอก่อนนะคะเดี๋ยวเปิดให้
โอ้ ใจเย็นนะคะ ลูกใจเย็นทีละคนนะ
เดี๋ยวถ้าเกิดมันหกบีบหกมือ
อ่า เดี๋ยวมันหกลูก เดี๋ยวมันหก
เมื่อกี้มันหล่นอ่ะ
ไม่เป็นไรใจเย็นลูก
ไม่ได้ หนูอยากทำแล้ว
อ่า น้องเมย์ น้องเมย์เปิดเปิดได้ยังคะลูก
เทเทเท
อ่ะ เปิดได้แล้วก็เทเลยลูก ไม่ต้องเทเต็มนะ
พี่จะเทแล้ว เปิดนะ
ค่อยๆนะ ค่อยๆเท ทีละคนลูกทีละคน อ่ะ พี่มีน ค่อยๆเทนะคะลูก
ทำไมไม่เอาหนูก่อนอ่ะ
ใช้มือที่ถนัดค่ะ
เปิดให้หนูหน่อย
อ่ะ
หมุนหาด้านที่ถนัดโอเค
อ่ะ โอเค
พี่มินพอ
ค่อยๆนะคะค่อยๆนะคะ พี่เมย์ค่อยๆลูก
อุ้ยหกแล้วเนี่ยหก
น้องบูมเทครับ
อ่าไม่ต้องเต็มแล้ว
แล้ว
พี่มีนพอแล้วค่ะ ลูกล้น ล้น อืม อุ้ย พอแล้วลูกพอแล้ว ใช้ปากดูดเลย มันปิดไม่ได้ลูก มันปิดไม่ได้ ไม่ต้องล้นนะ อย่ามันปิดไม่ได้ลูก
ดูดดูดอีกนิดนึงค่ะดูดอีกนิดนึง
มันล้นนะลูก มันล้น
นี่ค่ะ มันก็เป็นไปแบบ
อ่า
ได้ไหม
นี้
อ่า อ่าน้องเมย์
แต่มันเหมือน
น้องเมย์ อ่าให้หนูหน่อยพอแล้วค่ะ
มันมีน้ำตรงไหนไหลมา
น้องเมย์ พอแล้วลูก พอแล้ว โอเค
เพราะว่าหนูใส่เต็ม
มันใส่เต็มมันจะปิดไม่ได้นะคะลูก
ใส่แค่นี้
เปิดให้หนูหน่อย
เมเมพอแล้วค่ะเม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 
ครับ พอแล้วลูก พอลูก อย่ามันจะล้นลูก อ่า อ่ะของสเก็ตเป็นน้ำโค้ก อย่าชนกันนะลูก เดี๋ยวมันจะ
เนี่ยของพี่พิมเสร็จแล้วสวยไหม
มันจะหก อ่า ใจเย็นนะคะลูก สเก็ตใจเย็นลูกค่อยๆเทนะลูก
ลองกินไหมกินดองไอติม
โอ้โห พอแล้วลูก พอแล้วครับ พอแล้ว
แต่ว่าขอไปกินขนมก่อนขอชิมหน่อย
อาชิมหน่อย ปิด ปิดฝาได้ยังลูก
ปิดฝาแล้ว
เอาปิดฝาแล้วก็เอาวางไว้นะครับ
ขอชิมหน่อยนะคะ
อ่าชิมได้ครับชิมได้สเก็ตใส่พอหรือยังครับลูก อ่าใส่พอแล้วก็ปิดฝานะครับ
โรบบูมชิมเปล่า
ใช่อย่างนั้นเลยอ่ะเอามาวางไว้ตรงนี้ของใครผลงานของใคร
ชิมไหม ไม่
อ่าเดี๋ยวเรามารอกันว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นไอติมอย่างที่เราคิดไว้ไหม อ้าวน้องบูมโอ้โห
อ่ะเดี๋ยวพี่มาให้ อร่อย
คนละสีเลยอ่ะ ดูซิไอติมของใครจะอร่อยกว่ากันโอเคไหม โหที่เหลือที่เหลือก็จัดการกันเองเลยลูก <laughs> อ่ะแล้วหนูอะลูกหนูไม่ไม่ไม่เอากับเขาเหรออ่ะเอาหลอด หลอดใช้หลอดเลยครับอืมดูดูพี่มีนโอ้โห
อร่อย
อร่อยไหม
กินหมดแล้วอ่ะบูมบูม
อ่ะ
น้องบูมน้องบูมบูม
น้องบูม อ่าน้องบูม โอ้โห อร่อยไหมลูกสเก็ตนี่จองน้ำโค้กเลยนะเนี่ย โอ้โหดูพี่มีนเดี๋ยวพี่มีนกับน้องเมย์สิหืม
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะเอาไอติมที่พวกหนูหนูทำเนี่ยไปแช่ตู้เย็นนะแล้วพรุ่งนี้เราก็มาดูกันว่าของใครจะอร่อย พี่มีนไม่เอาแบบนั้นค่ะลูกไม่ทำแบบนั้นนะคะ
นี่
โอเคเดี๋ยวแม่จะเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนแล้วพรุ่งนี้มารอ
แต่ว่าหนูชอบน้ำโค้กมากกว่าเพราะว่าน้ำโค้กมัน
โอเคค่ะ
ชา
อ่าเดี๋ยวแม่จะเอาไปแล้วนะ
อืมมันนุ่ม
แม่ก็จะเอาไอติม ที่เด็กๆทำไว้มาแช่ตู้เย็นนะคะ โอเค เรียงเรียงไว้เลย สี่ถ้วยของเด็กๆแล้วพรุ่งนี้เราก็มาดูกันว่า มันจะเป็นยังไง โอเค ปิดไว้ก่อน อ้าวทีนี้เรามาดูไอติมที่เราทำไว้สิ เปิดไว้เลยว้าว
แอล
อ่ะใส่ไว้เลยลูก
ทำไมมันเนี่ย
อ่ะวางลงวางดีๆครับวางดีๆ
แม
เอาวางล่งไปเลยไม่เป็นไรหรอกสงสัยมันพุ่งมาแน่เลย โอเค เอาวางลงมานะ
น่าจะไม่พุ่ง
โอเค
เมื่อกี้มันปุ้ง
เออเอาปิดประตูเลยครับลูกถือไว้ ถือไว้นะครับอ่ะ
หนูกลัวมันกิ้งอ่ะมันหนัก
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกันเลย มาแล้ววันนี้ไอเราจะกินไอติมกันนะหลังจากที่เราทำไอติมกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะวันนี้เราพร้อมที่จะกินกันหรือยัง พร้อมหรือยังคะเด็กๆอ่าพร้อมแล้วมาแล้วมาดูกันเร็วไหนหยิบของใครคะ อ้าวอ่าหยิบเลย
ก็จะ
เปิดกันได้ไหม อุ้ย <laughs> ใช้ปากเลยเหรอลูกสเก็ตอ่าเปิดได้ไหมคะน้องเมย์เปิดได้ไหมโอ้โหไหนโชว์ที่ลูก
ว้า
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
ว
ไหนพี่มีนโชว์ที่ลูกโอ้ย
อร่อย
น้องเมย์น้องเมย์น้องเมย์ดึงออกมากันเลย
รสชาติน้ำโค้กอร่อย
ไหนโชว์สิลูก ไหนของหนูเป็นยังไง โอ้โห เป็นช็อกโกแลต ของของของพี่มีนเป็นอะไรนมสตรอเบอรี่ด้วยนะเนี่ย
แม่ค่ะ
ของหนูเป็นอะไรสเก็ตของหนูเป็นอะไรลูก
เป็นน้ำโค้ก
เป็นน้ำโค้ก โอ้โห อร่อยกันไหม
อุ้ยน้ำโค้กอะไร
อือน้ำโค้กละลายแล้ว ละลายอารีบกินกันเลย อร่อยไหมอร่อยไหมอืมเป็นไงฝีมือของของตัวเองทำไอติม ไอติมทำเองเห็นไหมไม่ต้องไปซื้อเลย
เธอแม่จะดูสิ
ฮะอะไรลูก
อยู่เลย
โอ้โหโอ้โหที่ตั้งที่ตั้งที่ตั้ง
การหกได้เลย
ใช่ใช่กันหก
นี่ไงมันหยุด
ไม่ได้นะหล่นนะแหย่ไม่ได้
มันจะมันจะร่วงนะลูก อ่า มันมีที่กันเห็นไหม
ขอลองกินหน่อยน่ะ
กันกันหยดเห็นไหมกันหยดเลยลูก
แม่คะหนูทำที่
ไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
กัน
ให้หยดเลยให้หยดเลย
อ่ะเช็ดเช็ด
อยากลองกินของแม่แม่
อ่ะเช็ดได้ เอาลูกกินของเมเมได้เหรอลูกหนูจับดีๆครับเดี๋ยวมันร่วงนะสเก็ตฮะให้แบ่งน้องกินเหรอ ไหนไหนชิมกันสิ <laughs> อร่อยไหมอร่อยไหม
เนื้อของเขาได้ดิ
น้องเมย์อร่อยไหมสตรอเบอรี่อร่อยไหมคะโอ้โห
ทำไมของน้องเมย์มันเอียงอ่ะ
ของเอียง
น้องเมย์จะหลุดแล้ว
ไม่มันของน้องเมย์มันจะละลายแล้วน่ะ
น้องเมย์รีบกินนะ
อืมโอ้โหโอ้โห
ของหนูยังอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะ
อะ
ไม่เป็นไรค่ะให้หยดบนโต๊ะได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อืม
อ่ะอันนี้ลองอันนี้ลองลองลองเลย นี่ เอ๊ะไม่มีใครชิมไอ้ไอ้เนี่ยช็อกโกแลตเลยนะเนี่ย
เพราะว่ามาน้องบูไม่มา
อ่าน้องบูมไม่มา น้องบูมอดกินไอติมเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขา
อุ้ยอร่อยไหม
เอาชาติหน้าน้องบูมน่าจะได้กินไอติมนะ
อ้าว
อะไรนะ
ชาติหน้าน้องบูมน่าจะได้กิน้ไอติม
อุ ย
ของบูมบูมไม่แช่ตู้เย็นกล่องได้ไหมคะ
ไม่ไม่ถึงลูกไม่ถึง ได้ค่ะ เดี๋ยวของน้องบูมลองมาตอนเย็นลูก น้องบูมมาตอนเย็น
น้องบูมมาตอนเย็นได้ไง
อ่ะ
ก็ก้มมาค่ะมันจะได้ไม่หยดใส่
อ่า อร่อยไหมเนี่ย โอ้โห น่าอร่อยมากเลยอ่ะ อือหือเด็กๆกินไอติมกันอย่างอร่อยอร่อย
แม่น้องเค้กกินไหมคะ
ค่ะ อ๋อ กินเลยค่ะ
จะหมดแล้ว
โอ้ใช่ใช่ใช่ของน้องเมย์บอกน้องเมย์จะหมดแล้วนะอุ้ย
กัดไม่ไหว
ทำไมอะลูก
เย็น
เย็นฟัน <laughs> มันแข็งเหรอ
แข็ง
พี่มีนทำอะไรคะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยมันจะละลายแล้วหนูจะกินไม่ทันกันนะเนี่ย ดูสิดูสิดูสิ
แดงฟันเลย
อร่อยไหมอร่อยไหมทำท่าอร่อยทำไงทำท่าอร่อย อู้
อร่อยมาก
อร่อยมากอ่ะน้องเมย์ทำท่าอร่อยทำไงทำท่าอร่อยสิโอ้ย
แต่สีหน้าไม่เหมือนไม่อร่อย
เหรอเย็นฟันไหมเย็นฟันไหม
อืม
อือ
แล้วฝาสีฟ้าของหนูไปไหน
ก็หนูจับอยู่ไม่ใช่เหรอลูก
ไหน ก็ได้ไง แล้วข้างล่าง
แต วหนูถือฝามันอยู่ ใช่ไหม โอ้โห อร่อยกันมากมาย อ่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆกินไอติมกันจนต่อนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดติดตามด้วยนะคะ
อยากกินไม่หมด
บ๊ายบาย
บาย บาย อืม
อร่อยกันมาก อร่อยกันมาก